หลังจากที่เราทำงานได้ตามจำนวนแถวตามที่กำหนดในแพทเทิร์นแล้วนะคะ เราก็จะมาดูวิธีการที่จะปลดไหมออกจากพินนะคะ การปลดไหมในที่นี้นะคะ ก็คือว่าเราจะเริ่มจาก พินหลักสุดท้ายก่อนนะคะ โดยที่เราใช้เข็มโครเชต์นะคะ ตามขนาดของไหม เกี่ยวไหมในพินหลักสุดท้าย พินสุดท้ายขึ้นมาแบบนี้นะคะ ระวังอย่าให้ไหมในพินอื่นๆหลุดนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น หลักสุดท้ายแถวบน พินสุดท้ายแถวบน มาพินสุดท้ายแถวล่าง เราจะได้ไหมสองห่วงอยู่ในเข็มโครเชต์แล้ว เกี่ยวห่วงที่สามก็คือ พินถัดไปแถวบน เกี่ยวขึ้นมา คราวนี้เราจะได้ไหมนะคะ ทั้งหมดมีอยู่สามห่วง อยู่ในเข็มโครเชต์ เราก็จะทำการดึง ไหมห่วงสุดท้ายนะคะ ลอดผ่านไหมทั้งสองห่วงออกมา ค่อยๆดึงนะคะ จะเหลือ ไหมอยู่ห่วงเดียวนะคะ ทำเหมือนกันก็คือเกี่ยว เข็มโครเชต์ลงไปใน พิน หลักถัดมา ได้เป็นสองห่วง พินหลักถัดมาข้างบนไขว้กันไปเรื่อยๆนะคะ เป็นสามห่วง แล้วก็ ดึงไหม ห่วงสุดท้ายลอดผ่าน ไหมทั้งสองห่วงออกมาให้เหลือแค่ห่วงเดียว ทำซ้ำไปเรื่อยๆจนเราปลดงาน ออกมาจากพินทั้งหมด นะคะ ระวังอย่าให้ไหมที่เหลือหลุดออกมาจากพินง่ายนะคะ ทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนเหลือไหมในพินหลักสุดท้าย เราก็เกี่ยวขึ้นมาเลย นะคะ ดึงชิ้นงาน ลอดผ่านบล็อก magic block ของเราขึ้นมานะคะ ก็คือจะได้เป็นชิ้นงานแบบนี้ นะคะ มีไหมอยู่สองห่วงใช่ไหมคะ แล้วก็เกี่ยวไหม ผ่านลอดห่วงขึ้นมา นะคะ จากนั้นก็ดึงเผื่อมาหน่อยเพื่อที่หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะจบงานตรงนี้แล้วก็สามารถตัดไหมทิ้งได้ แต่ว่าก่อนที่จะจบงานทั้งหมดนะคะ เราดึงชิ้นงานให้เข้าที่เข้าทางก่อน นะคะ เนี่ยค่ะ คือการปลดไหมออกจากพิน นะคะ แล้วเราก็สามารถตัดไหมตรงนี้แล้วก็จบงานชิ้นด้านบนนี้ได้เลย